ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆมา ศึกษาพิจารณาดูพระเก่านะครับ ซึ่งเป็นพระผงสุพรรณเนื้อดำเป็นเนื้อดินดิบนะครับ พระผงสุพรรณนี้มีอายุราวๆประมาณหกร้อยปีนะครับ ซึ่ง เป็นพระจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ มีมูลค่าที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะพระเนื้อดินดิบนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับว่า ลักษณะเนื้อแล้วก็การ งอกของน้ำว่านแล้วก็พวกคราบ กุต่างๆนะครับที่ ปกคลุมตามผิวพระนะครับ แล้วก็ผิวของพระ ดินพระที่มีอายุประมาณหกร้อยกว่าปีนะครับ แล้วก็ เนื้อพระผงสุพรรณนี้จะเป็นดินที่กองละเอียดมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ดูส่วนทรงองค์พิมพ์นะครับ แล้วก็เจาะเนื้อเข้าไปที่ใช้กล้อง สามสิบเอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูพาดู กล้อง สิบเอ็กซ์ ก่อนนะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ ขออนุญาตขยายนะครับ ลักษณะของ พิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น พุทธลักษณะของ เป็นพุทธศิลป์เป็นยุคอู่ทองนะครับ ซึ่งมีอายุประมาณหกร้อยปีนะครับ แล้วก็พระเกศด้านบนจะดูสวยงามนะครับ เป็น ก้นหอยนะครับ การแกะพิมพ์นะครับ มีความอ่อนช้อยมากนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หน้าหนุ่มนะครับ หรืออาจารย์บางท่านก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์หน้านางนะครับ ใบหูก็มีความอ่อนช้อยดูนูนสวยงาม ถือว่า มีความชัดเจนเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ องค์นี้จะ มีความ ชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเราส่องใช้กล้องอประมาณ สามสิบเอ็กซ์ นะครับ หรือว่า พันเอ็กซ์ ส่องดูนี้นะครับ ลักษณะผิวขององค์พระนะครับ ก็จะมีความแห้งนะครับ แล้วก็มีความฉ่ำนะครับ เกิดจากคราบ น้ำว่านนะครับ แล้วก็ อายุใน การเวลาที่ผ่านมาหลักหลายร้อยปีนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลายนิ้วมือกดลักษณะนิ้วก็จะมี การยุบย่นนะครับ มีความเหี่ยวนะครับ ซึ่ง เป็นพระที่ ผ่านมาหกร้อยปีนะครับ ก็จะ ไม่เหมือนพระใหม่นะครับ ถ้าเป็นพระใหม่นิ้วจะ เป็นนิ้วใหม่ๆกดก็จะมีไม่มีความ แห้ง ไม่มีความเหี่ยวแต่อย่างใดนะครับ ดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ เห็นนี้ก็คือเป็น คราบ พวก ผิวพระที่ มีความฉ่ำนะครับซึ่งเกิดจาก น้ำว่านนะครับ คลายตัวปกคลุมนะครับแล้วก็เป็น คราบพวกมวลสารนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กล้อง เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราจะดูเนื้อ ลักษณะของพระที่เป็นเนื้อ ดินดิบนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้จะไม่ชัดนักนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะ อืม นี่นะครับเห็นไหมครับดิน ถ้าเราใช้กล้องมี กำลังขยายที่สูงหน่อยนะครับก็จะเห็น ความเก่านะครับ ความแห้งของเนื้อดินนะครับแล้วก็มี รอยก่อนนะครับของ ดินนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งองค์นี้เป็นพระเนื้อดินดิบนะครับ คำว่าพระเนื้อดินดิบนั้นนะครับคือพระที่ ผ่านไฟนะครับผ่านการเผาด้วย ไฟแต่ว่า เผาไม่ ไม่ไม่ไม่ใช้ความร้อนสูงนักนะครับถ้าใช้ความร้อนสูงนักนะมากนะครับก็จะเหมือนเป็น คล้ายๆกับพระรอดนะครับพระรอดเอ้ย ขออภัยครับคล้ายๆกับพระ กุณาดูลนะครับพระกุณาดูลนี้ก็จัดถือว่าเป็นพระเนื้อดินเผานะครับซึ่งจะมี เนื้อที่แกร่งมากนะครับ อันนี้ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับพอจะเห็นชัดไหมครับพี่ๆเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ตรงจุดที่หลักการดูพระกุนะครับก็ผมเคยกล่าวไว้นะครับก็คือจุดที่นูนจะฉ่ำนะครับจุดที่ต่ำก็จะนวลนะครับ ตามซอกก็จะเห็น พวกคราบ ฝุ่นนะครับแล้วก็คราบกุนะครับที่ปกคลุมอยู่นะครับซึ่งพระยังไม่ได้ผ่านการล้างมานะครับแต่ว่า ยัง เห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือพระเนตรขององค์พระก็จะเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ชัดเจนมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับแล้วก็ ตรงบริเวณที่ หน้าอกขององค์พระนะครับก็จะเห็นคราบน้ำว่านนะครับผุดขึ้นนะครับ คราบน้ำว่านผุดผุดขึ้นมาปกคลุมนะครับก็จะเห็นนี่นะครับลักษณะของ พระ ที่มีส่วนผสมของน้ำว่านนะครับพระแต่ก่อนนะครับก็จะเห็นคราบน้ำว่านปกคลุมอยู่ นะครับ ปกคลุมผิวพระนะครับเนื้อดินนะครับ นี่ครับ คราบน้ำว่านก็จะเห็นปกคลุมอยู่ บริเวณทั่วองค์พระนะครับ แล้วก็ บริเวณผิว ตามผิวพระก็จะมีความเก่าความเหี่ยวนะครับ ตามกาลเวลานะครับ ลักษณะพิจารณาดู ได้ง่ายนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา ดูบ่อยๆนะครับ ก็จะ ดูออกนะครับว่า พระที่ผ่านกาลเวลานะครับมาแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำว่านนะครับ การ เกิดกายภาพการคลายตัวของน้ำว่านแล้วก็ของคราบ กุนะครับคราบลานะครับ ก็จะขึ้นมาปกคลุมตามผิวพระนะครับ ถ้าเป็นพวก ถ้าเป็นพระที่ มีผิวสี ส้มสีแดงอ่อนๆ ก็จะเห็นคราบลาดำนะครับ ปกคลุมอยู่บางองค์ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่นี้คงไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเป็น ผิวสีดำนะครับ เป็น พระเนื้อ ดินนะครับที่ มีส่วนผสมของน้ำว่านแล้วก็พวก ผงเกสรดอกไม้นะครับ ตามครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ศึกษามาแล้วก็นำมาเผยแผ่ให้ สอนลูกศิษย์นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนนั้นเราก็ไม่รู้นะครับว่า ครูบาอาจารย์สมัยโบราณนั้นท่านได้ผสมอะไรลงไปนะครับ แต่เล่า บ้างแต่ว่ามีจารึกบันทึกไว้นะครับ มี จารึก ในใบลานบ้างในตำราบันทึกไว้ก็จะ ส่วนหนึ่งพระโบราณนะครับ ก็จะผสม น้ำว่านนะครับ เกสรผงเกสรดอกไม้นะครับ แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ลงไปนะครับ อันนี้ดูดูดู รอยกดนะครับ ที่อาจารย์หลายท่านนะครับ ท่านก็เคย ได้ บอกไว้นะครับว่าพระผงสุพรรณ ดูนิ้วมือการกดนะครับ ดูดูนะครับ เดี๋ยวผมใช้ขออนุญาตใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขยายนะครับ ขออนุญาตขยาย อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ดูการกดนะครับ เห็นไหมครับ รอยนิ้วจะเหี่ยวนะครับ เหี่ยวมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ เหี่ยวมากเลยนะครับ ลักษณะความเหี่ยวนะครับ ก็จะ อ่า เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อเราขยายผ่านกล้องนะครับ ส่อง นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะ เห็นพวกคราบน้ำว่านผุดขึ้นนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ คราบน้ำว่านตรงบริเวณจุดที่นูนๆนะครับ ตรงบริเวณพระพักตร์นะครับ แล้วก็ อ่านี่ครับ หน้าอกขององค์พระยิ่งเห็นชัดนะครับ จะเป็น อ่า คราบน้ำว่านผุดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ อ่าพลิกพลิกมานะครับ ดู นะครับ อันนี้ด้านบนขององค์พระนะครับ นี่นะครับ ก็จะมี การตัดนะครับ การตัดแล้วก็จะเห็นพวก โพรงนะครับโพรงเกิดจาก กาลเวลานะครับ พระซึ่งมีอายุนานๆไปนะครับ ก็จะเกิดโพรงนะครับ เกิดโพรงเกิดนี่นะครับ ดูด้านตรงบริเวณนี้เห็นไหมครับ จะเห็นเห็นไหมครับบริเวณมุมเดี๋ยวผมขออนุญาตชี้จุดให้ดูนะครับ นี่นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จุดนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นรอย อ่าดินนะครับที่ผุก่อนออกไปนะครับ ก็จะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอดีกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็น ความเก่าแบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ นิ้วขององค์พระนิ้วขออภัยครับ นิ้วของ รอยกดนะครับ ก็จะมีความเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับ มีความเหี่ยว มี ความเก่านะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นพระที่อายุหลักร้อยปีนะครับ จะไม่จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ จะไม่จะใหม่กว่านี้นะครับ ถ้าอายุหลัก หกร้อย เจ็ดร้อยปีพันปีขึ้นไปนะครับ จะเห็น ความเหี่ยวนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งในนั้นก็จะอยู่ที่เนื้อพระด้วยนะครับ ว่าเป็นพระเนื้ออะไร มีส่วนผสมของอะไร แต่ว่าลักษณะนี้นะครับ สันนิษฐานได้เลยว่ามี การผสมของมวลสารซึ่งเป็นมีน้ำว่านเป็นส่วนผสมนะครับ อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่ๆเพื่อนๆครับ อยู่ แน่นอนนะครับ นี่นะครับ พระโบราณนะครับ จะส่วนผสมหลักๆ ก็จะมีน้ำว่านนะครับ นี่นะครับ ดูดูนะครับคราบน้ำว่าน เห็นไหมครับ บริเวณหน้าอกขององค์พระ นี่นะครับ คราบน้ำว่านผุดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตรงจุดบริเวณ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณมือที่ ขององค์พระนะครับ บริเวณฝ่ามือ พาดลงมาบริเวณเข่าพระนะครับ ก็จะเห็นคราบน้ำว่าน ขึ้นมานะครับผุดขึ้นมานะครับ นะครับ จุดที่นูนๆนี้จะมีความฉ่ำๆนะเห็นไหมเห็นไหมครับนี่นะครับ แล้วก็ดินนี้จะ เป็นดินที่ ก่อนนะครับ ถ้าส่องขยายเข้าไปลึกๆจะ มีความก่อนนะครับ ดินเก่าเหี่ยวนะครับ เขาเรียกว่าเนื้อพระจะเหี่ยวนะครับ ผิวพระจะเหี่ยวนะครับ เก่ามากเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับ สงวนราคานะครับ อยู่ที่ ประเมินค่าไม่ได้นะครับ องค์นี้ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับ องค์นี้นะครับ เขา คือ อ่าพระผงสุพรรณนี้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ สงวนราคานี้จะอยู่ที่หลักหลายๆล้านขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ หลายล้านขึ้นไปนะครับ นะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดแชร์ออกไปเพื่อเผยแผ่ แชร์ประสบการณ์นะครับ แชร์ แบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกราบสวัสดีครับ